เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 20 ตุลาคม 2567 วันพรุ่งนี้จะมีการโอนเงินสด 10,000 บาทเร็วขึ้นอีก 1 วันจากกำหนดเดิม คือ 21 ตุลาคม และเฟส 2 เตรียมตัวมาแน่นอน ได้รับเงินหมื่นกันทุกคนถ้าผ่านเกณฑ์นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม ส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะ อีก1วันเงินก็จะเข้าแล้วนะคะ เช็คสิทธิ์เงินดิจิตอล 10,000 บาททางเว็บไซต์ได้ว่าใครได้เงินบ้างนะคะสำหรับผู้พิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กับโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 นะคะ และท้ายสุดเราก็จะมาอัปเดตสำหรับกลุ่มคนไม่มีโทรศัพท์หรือไม่มีสมาร์ทโฟน โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้ในวันไหน โดยกระทรวงการคลังเปิดให้พี่น้องประชาชนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้เงิน 10,000 บาทแล้วนะคะ รอบโอนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม 2567 โดยพี่น้องประชาชนสามารถตรวจสอบสิทธิ์ผ่านทางเว็บไซต์ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ 2567 ระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม 2567 วันที่ 19 พฤศจิกายน 2567 และวันที่ 17 ธันวาคม 2567 ตามลำดับนะคะ ทีนี้มาดูตารางการโอนเงินดิจิทัล 10,000 บาทให้กับกลุ่มเป้าหมาย คือคนพิการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยมีการปรับตารางการโอนเงินใหม่ โอนไวขึ้นแบ่งจ่าย 3 เดือนนะคะ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 1 กรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินในวันที่ 21 ตุลาคม 2567 ซึ่งก็คือวันพรุ่งนี้ เงื่อนไขในการโอนเงินเข้าบัญชี 10,000 บาท ต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการในวันที่ 10 ตุลาคม 2567 ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน แก้ไขบัญชีภายใน 18 ตุลาคม ถ้าทำตาม 2 ข้อนี้ท่านก็จะได้รับเงินในวันที่ 21 ตุลาคมนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่ทำการแก้ไขข้อมูลนะคะ ท่านก็ยังมีอีก 2 รอบรอท่านอยู่ แต่ถ้าพลาดจาก 2 รอบนี้แล้ว ท่านจะไม่ได้เงิน 10,000 บาทนะคะ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 2 นะคะ กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินในวันที่ 21 พฤศจิกายน 67 เงื่อนไขการโอนเงินเข้าบัญชี 10,000 บาท ต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายใน 12 พฤศจิกายน 67 ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน หรือแก้ไขบัญชีภายใน 18 พฤศจิกายน 67 นะคะ รอบจ่ายซ้ำครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้าย กรมบัญชีกลางก็จะโอนเงินในวันที่ 19 ธันวาคม 2567 เงื่อนไขการโอนเงินเข้าบัญชี 10,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ต้องทำบัตรหรือต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายใน 3 ธันวาคม 67 ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนหรือแก้ไขข้อมูลบัญชีภายใน 16 ธันวาคม 2567 ท่านก็จะได้รับการโอนเงินรอบสุดท้าย 19 ธันวาคม 2567 ถ้าพลาดจาก 3 รอบโอนซ้ำนี้แล้วท่านจะไม่ได้รับเงิน 10,000 บาทนะคะ มาอัปเดตสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนหรือมือถือ เปิดลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ตได้ในวันไหนนั้นนะคะ ล่าสุดอัปเดตจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้อัปเดตในวันที่ 18 ตุลาคมที่ผ่านมาระบุว่าการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทสำหรับกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้ผ่านธนาคารเฉพาะกิจของรัฐภายในเดือนพฤศจิกายน 2567 โดยจะมีข้อสรุปที่ชัดเจนภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ อัปเดตวันโอนเงิน 10,000 บาทวันพรุ่งนี้แล้วนะคะ โอนตรงเข้าบัญชีสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์และอัปเดตกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน รัฐเปิดให้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ 10,000 บาทได้ในวันไหน คลิปนี้มีคำตอบนะคะ